อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นทาคาระโทมี่นะครับหรือว่า Tomica นี่นะครับ อ่าคันนี้จะเป็น Jeep Wrangler นะครับเป็นคันสีเขียวคันนี้เลยนะครับ อ่าคันนี้จะเป็น number ที่แปดสิบนะครับ อ่ากล่องของ ทาคาระโทมี่ก็จะเป็นสีขาวแดงแบบนี้เลยนะครับ อ่าที่ด้านข้างก็จะมี detail บอกต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดูเจ้ารถข้างในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่านี่นะครับนี่ก็เป็นเจ้า Jeep Wrangler นะครับเป็นคันสีเขียวขี้ม้าแบบนี้เลยนะครับเหมือนเขียวทหารเลยนะครับ อ่าพื้นหลักจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับตัดด้วยสีดำของหลังคานะครับ แล้วก็ ตัวกันชนหน้าแล้วก็ซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มาดู detail ที่ด้านล่างนะครับด้านล่างจะเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มี detail บอกต่างๆว่าเป็น Tomica Tomy นะครับ Jeep Wrangler สเกลอยู่ที่หนึ่งต่อหกสิบห้านะครับ นี่มาดูที่ด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าก็จะเป็น กระจังซี่ๆสไตล์ Jeep แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นกลมนะครับแต้มสีเงินมาให้ด้วย อ่าแล้วก็ที่กระจังหน้าก็จะมีโลโก้ของ Jeep ด้วยนะครับอ่าอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ อ่ามาดูที่ด้านท้ายครับ อ่าที่ด้านท้ายก็จะมี ยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีโลโก้ของ Jeep อยู่ที่ยางอะไหล่ อ่าแล้วก็มี ไฟท้ายแต้มสีมาให้นะครับแล้วก็มี detail ตัวเปิด ฝาท้ายมาให้ด้วยครับ อ่าเรามาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ อ่าที่ล้อคันนี้จะเป็นล้อพลาสติกมาให้นะครับ นี่เป็นล้อกระทะทำเป็นสีเงินเงินนะครับแล้วก็ตัวยางนี่จะทำเป็นลายออฟโรดมาด้วยนะครับ อ่า เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ คันนี้จะมีลูกเล่นอยู่ที่หลังคาด้วยนะครับ นี่เรามาดูกัน นี่คันนี้หลังคาสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับ อ่า เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเห็น detail ข้างในนะครับ เห็น detail ต่างๆของด้านใน เห็นเบาะหลังแล้วก็มี โครง roll bar มาให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กระจกคันนี้จะเป็นกระจกใสรอบด้านเลยนะครับ ทำให้เห็น detail ด้านในชัดเจนนะครับ อ่า เห็นเบาะเห็นพวงมาลัยด้านในนะครับ ชัดเจนเลยทีเดียว นี่เท่มากๆครับ ถอดหลังคาได้ด้วย อ่า ใส่กลับเข้าไปก็ได้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Jeep Wrangler คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิว จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ